สวัสดีครับ วันนี้เรารบกวนกุ๊กเอกผมแล้ว <laughs> มาแนะนำนะครับกุ๊กเอกจะแนะนำเอากินเมนูป่านะครับ แต่มีจิ้นหมูตัวเอง นี่เป็นปลานิ่นนะครับ เขาจะทำแป๊ะซะขาว
ครับผมแป๊ะซะขาว
ชื่อว่าแป๊ะซะขาวนะครับ ครับเครื่องปรุงก็มีนะครับ ขิงซอยนะครับ เป็นนี่เป็นขิงนะครับ นี่เป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมกลีบใหญ่ประมาณสักสี่สี่กลีบ มาซอยให้บางๆนะครับ มีเต้าเจี้ยวนะครับ นี่เป็นเต้าเจี้ยว เป็นน้ำมันหอยนะครับมีน้ำตาล นะครับ
มีต้นหอมผักชีครับ
ครับ มีต้นหอมผักชีนะครับ
ครับ
ผักขึ้นช่ายเนาะ
ไม่ใช่เลยผมใส่
<coughs> ครับ เดี๋ยวกูเอกจะแหล่ นะครับเขาจะเอาแหล่เอาเอาเอาเนื้อมันออกนะครับ แล้วเขาจะมาซับ
ครับ
อ่า ครับผมดูดูวิธีการแล่นะครับ ครับก่อนอื่นเราต้องเอา
ตัวนี้ผม
อ่า ขีบหางนะครับ ขีบข้างออก
ตัดตัดเป็นส่วนนี้ผม
อ่า ครับ นี่นะครับ เราเอาขีบมันออกเลยนะครับ อ่า ครับผม ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอก มาเอวหากุ๊กเอก ผมมาเอาเก็บบรรยากาศ <laughs> เอกนี่ทำกับข้าวนะครับ บรรยากาศ ช่วงนี้กำลังดีนะครับ ประมาณหกโมงกว่าๆ มันจะทำแป๊ะซะขาวนะครับ เจ๊ปลานิลนะครับ เจ๊ปลาอื่นได้ก่อ
ได้ครับผมได้
อืมปลาดุกก็ได้
ครับ ครับปลาดุกก็ได้ปลาปลาลิดก็ได้ผม
อ๋อปลาดุกก็ได้ปลาช่อนก็ได้นะครับปลาลิม ครับ เดี๋ยวให้กุ๊กเอกเลาะเอา ขีบมันออกก่อนนะครับ เอาเงือกออกเลยกัน ครับ
เอาเนี่ยออกเลยผม
อ่าเอาเงือกมันออกเลยนะครับเตือมันจะเป็นอัน ขี้เปอะเนาะ
ครับ
เปอะขี้โคลนนะครับต้องเอาออกตัวนะครับ ครับเวลาบัง
บ้างเขาต้องบ้างเข้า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 ไอ้นี่ครับถ้าบ้างยังได้ต้องบ้างปกติเขาเองครับ
อ๋อ บัง บังเลาะเข้าเนื้อตัวนะครับวิธีการบัง
ครับผมเนี่ย ครับ
อ๋อบังให้ทีๆหน่อยแล้วก็ เลาะเข้าเนื้อ
ครับ
อืม
แล้วมันจะไปซุกเข้าหน้าครับผมนี่ครับครับ
อ๋อมันจะสู้เข้าเนื้อแหละ
ครับ
อืมเครื่องมันจะเข้าด้วยเนาะ
ครับ
อืมเก่งแต่โอเคครับ ครับเอาต้องเอาเนื้อเอามันนะครับ ติดสันคอนะเขาเลาะเอาหนังออกนะครับ มันจะเลาะเอาเนื้อนะครับออก อันนี้นะครับ บางตีเปิ่นก็เอาทอดเนาะป่านี่นะ อ่าแต่นี่เขาจะใจนึ่ง นี่นะครับ นี่เป็นห้องมันคอ
ครับ
จะหั่นประมาณนี้นะครับบางๆ ครับชีวิตคนบ้านนอกก็ขออนุญาตนำเสนอนะครับ อาหารที่มันแปลกๆใหม่ๆของนะครับ กับข้าวเหนือเหนือบ้านเฮาเดี๋ยวจะไปที่แม่จัน <laughs> เราจะไปทำที่ปุ่นนะครับ อาหารกุ๊กเอกต้องเอาแบบใหม่ๆในเพื่อแฟนคลับอยากจะกินอย่างที่มันใหม่ๆของนะครับ นี่เป็นห้องแป๊ะซะขาว อืมนะครับกุ๊กเอกหั่นไปเรื่อยๆ <laughs> ครับนี่นะครับมันมันเอาไว้นึ่งกับป่าล่ะ
ครับผมนึ่งกับปลา
เอาไว้นึ่งกับป่านะครับ แต่เป็นติดติดเนื้อเขาลอกออกแล้วเขาจะซับนะครับ อ่าครับ ครับนี่ครับเอาผักชีนะครับ
ผสม
เออผสมนะครับ เข้าไปซับตัวแล้วก็กระเทียมนะครับกระเทียมซอยกลีบใหญ่เนี่ยนะครับ
เทียม
เอามาซับใส่ตัว
อันนี้เขาซับกันครับผม
อ่านะครับซับให้เข้ากันนะครับ
ตัวนี้
ครับตัวนี้นะครับ หมูที่เขาเนื้อหมูที่เขาซับเมื่อกี้นะครับ จะมีเนื้อหมู กระเทียมแล้วก็ผักชีนะครับ
ครับผม
ครับนี่ส่วนผสมนะครับเราจะใส่ไปเตรียมไว้นะครับ
น้ำตาลอ่ะ
น้ำตาลหนึ่งช้อนนะครับ
ช้อนเป็นสองครับผม
อ่าสองช้อนเลยเนาะ
เพราะอันจะได้อันนี้
อ๋อ
เวลาเราไอ้ก็ใส่เต้าเจี้ยวนะฮะ
อ๋อสองช้อน
ครับ
นี่นะครับ เครื่องที่เราเตรียมไว้เราจะไปมักกับหมูนะครับ ก็มีเต้าเจี้ยวน้ำมันหอย กระเทียมอ่าที่เป็นหัวกลีบใหญ่ๆนะครับ กระเทียมจีนนะเนาะ
ครับ
ซอยที่ซอยบางๆนะครับก็มีขิงซอย
ถ้าปลาฮานี้ก็ต้องใช้ใช้เอ่อเนื้อหมูประมาณสักสักขีดครึ่งก็ได้นะครับอันนี้อันนี้มันอันนี้มันน้อยไปหน่อยเนาะไปยังครับ
อ๋อไหน อ่าอ่าอ่าเป็นยังเป็นยัง
เต้าเจี้ยวนะครับ
ครับเต้าเจี้ยว
นะครับสมมติเลยผม
อ่าเจี้ยวนะครับเจียวกับประมาณหนึ่งช้อน
ประมาณสองช้อนผม
สองช้อน
สองช้อนกว่านิดนึงครับ
สองช้อนนิดๆนะครับ
น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนะครับ
ครับน้ำมันหอยสองช้อนนะครับอย่างละสองเนาะ
ครับผม
อืม
อันนี้กระเทียม
เทียมนะครับประมาณสี่กีบ
นะครับ ครับผม
สี่กีบซอยนะครับซอยให้บาง
ตัวนี้นะครับ
ขิงซอย
ครับ
นะครับ
ใส่ประมาณขีดนี้ก็ประมาณสักแล้วแต่จะจะชอบแบบไหนครับ
อืมแล้วแต่เนาะแล้วแต่ชอบนะครับใส่ชอบชอบก็ใส่เยอะๆหน่อยนะครับอืมนะครับเราจะคลุก
ครับผม ครับ ครับ
ให้เข้ากัน
เดี๋ยวครับผมขออนุญาตเหล้านี่ผม
อ่า
นี่เป็นเหล้าเอ่อเหล้าขาวเหล้าซักทองเหล้าอย่างได้ผม
อ่าเหล้าขาวสักท้องแป่นะคะ
ครับผมได้ผมมีกลิ่นหอมครับมีกลิ่นหอม
<laughs> อ๋อเหล้าขาวนะครับใส่ประมาณเป๊กเออหนึ่งจ้อนล่ะ
ครับ ประมาณหนึ่งช้อน ครับผมหนึ่งช้อนผม
อืมใส่เหล้าขาวเลยนะครับ
มันหอม
ถ้ามีเหล้าจีนสมอกอ่ะ
ครับแล้วจะมาผมแต่ถ้าว่าเขาจะนึกแบบบ้านเขาครับผมเขาจะใช้เหล้าขาวได้
อื ม อ๋อเหล้าต้มเนาะเหล้าขาวบ้านเฮาครับนี่นะครับคนให้เข้ากัน
ครับได้
ครับเวลาเขาจะนึ่งปลานะครับเอาถ้วยนะครับเอามาลองน้ำหน่อยเราจะเอาน้ำซุปมาปรุงเนาะน้ำผสมกับ น้ำพริกที่เขาโขลกไว้นะครับครับผม ครับตอนนี้เขาก็ตั้งซึ่งไว้ก่อนนะครับน้ำมันเดือดเดือดนะครับถึงจะเอาปลาใส่ก็อันปลาจะคาวนะครับ ก็แนะนำ <laughs> ครับตัวนี้น้ำเดือดขนาดนั้นนะครับ คุณเอกจะเอาปลาใส่นะครับ ให้มันคาวนะครับ นะครับเครื่องที่เขาผสมไว้
ล้างห้องครัวโทรมาแม่
ราดข้างบนนะครับแป๊ะซะขาวนะครับ สูตรนี้นะครับ อืม
เจ้าว่าได้ ฮะ ยังหมูเมากำลังได้สองแก้วอยู่นะ
อืม
เป็นอีกครับ
นี่เดี๋ยวเอาลาดอีแหละ
ใช่ ถามนี่หมายถึงว่าจะมา
อ๋อคุณเอกบอกเอาลาดอีนะครับ
มามาดู
เก่งแตะคุณเอกเลยใช่กูยังขออนุญาตนะครับช่วงนี้มาเอา สูตรใหม่ๆมาฝากของนะครับ
ตามด้วย
อ่าตามด้วยมันหมูนะครับมันเป็นหัวซอยไว้ ไว้แปะทั่วตัวเลยเนาะ
ครับผม
อ่าแปะทั่วตัวเลยนะครับ อ่า
ตอนฮอนอันอันจะขาวไป
อ่าอ่าน้ำมันห้อนนะครับมันจะขาว นี่นะครับเราใส่เครื่องแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับ ครับผักที่เราใส่ตัวนะครับ ขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนะครับ
ครับ แบบมันจะได้รับกลิ่นนะครับ
อืมจะได้ดับกลิ่นนะครับกุ๊กเอกบอก อืมนะครับ อ่าก็เนี่ยกันอ่ะไข่หูปลาซุกบุซุกนะครับ
ใจใจซ่อมนะครับ
เอ่อ
หรือใจตะเกียบไม้ก็ได้
อ่าตะเกียบจิ้ม
จิ้มเข้าไปเนื้อเนื้อปลาเนื้อเข้าไปเนื้อปลาผม
ครับ
ถ้ามันทะลุหากันนั่นคือว่าสุกแล้วผมทะลุหากัน
อ๋อถ้าทะลุหากันนะครับถือว่าสุกละน่านะครับกุ๊กเอกแนะนำ
ครับ
อืมสิ่งที่ดีๆ <laughs> ให้ดูนะครับ ครับตัวนี้เขาก็ใส่ผักนะครับเป็นกะหล่ำปีนะครับ อ่าครับ กะหล่ำปีแล้วก็ ผักชีนะครับ เออต้นหอมนะขอโทษครับเออขึ้นช่ายกับต้นหอมนะครับ
ต้นหอมขึ้นช่ายครับ
โรยลงไป อ่าเราจะปิดฝาก้ามนะครับ อ้าวตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ อืมเอาผักแบบกรอบๆหน่อย ครับโอเคครับเดี๋ยวกุ๊กเอกจะเอาไปใส่จานนะครับ
มาเร็วผม
อืมนี่นะครับ เนื้อนะครับที่เราซับไว้นะครับ นี่นะครับจะไหลเข้าในตัวป่าเลยนะครับ
ถูกปลาเลยนะครับ
อืมโอเคครับผมแป๊ะซะขาวนะครับ ครับตัวนี้ก็ได้ละ กุ๊กเอกก็ตักมาใส่นี่แหละเราใส่พริก พริกชี้ฟ้าเนาะ
ผักชีฟ้าแดง
พริกชี้ฟ้าแดง ซอยแบบบางๆนะครับเอาโรยหน้าให้น้อยครับ ครับต่อไปเราจะทำน้ำจิ้ม
ครับขั้นตอนแรกมีน้ำมะนาวนะครับ
นี่อ่า ครับน้ำมะนาว
ช้อนครึ่งเนาะ
เอาช้อนครึ่ง
ช้อนโต๊ะครึ่ง
ครับอ่าใส่ไป
น้ำปลาเหมือนกันนะผม
อืมน้ำปลา ไหนหนึ่งช้อน
ช้อนครึ่งผม
ช้อนครึ่งเหมือนกัน
แต่ก็ไอ้ นี่
จิ้มนี่นะครับเอาไว้จิ้มกับแป๊ะซะขาวนะ
นี่หนึ่งนี่หนึ่งช้อนนะผม
หนึ่งช้อนเต้าเจี้ยวนะครับ
แล้วก็พริกป่นนะฮะ
พริกป่นแล้วแต่ชอบ
ครับผมอันนี้ประมาณหนึ่งช้อนเนาะ
อ่า อ่าแล้วแต่ชอบนะครับใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ
น้ำตาลนี่คือประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับผม
ๆอ่าน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ
แล้วก็ไอ้กระเทียมสับครับผมสับนะฮะ
กระเทียมซอย กระเทียมซับ
ครับ
อืม กระเทียมซับนะครับ
แล้วก็ผักชีนะผม
ครับผักชี
รวมกันเลย
อืมครับ คลุกเข้ากัน นี่เป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะนะครับกับแป๊ะซะขาวนะครับ แป๊ะซะขาวปลานิล โอเคครับ คนถั่วนะครับจะมาชิมดูนะครับ ใจปลาดุกก็ได้นะครับ ปลาทับทิมก็ได้นะครับตัวนี้เขาใจปลานิลนะครับผม
กับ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 นี่ผม
อ่าอันนี้มันจะจิ้มแจ่วนะครับเป็นจิ้มสูตร ของกับ
เป็นสาขาวนะ
แป๊ะซะขาวนะครับกุ๊กเอก บางคนอาจจะว่าอย่างก็จิ้มแจ่วนี่หน่อย
ครับ
หัวใจนะครับ มันมีเต้าเจี้ยวนะครับเสริมนะข้าวคั่วกับบะไซนะครับ
ครับใส่ครับผม
โอเคเดี๋ยวไปชิมดูนะครับ อืมนี่ไข่ชิมก่อนนี่
อ่าเอาดับก่อนนะผมครับผม
<laughs> เออแหละ นี่นะครับเราเปิดดูนี่นะครับเนื้อที่เขาซับ ไว้นะครับนี่นะครับมันจะเข้าเนื้อป่าเลยนะครับ อืมน่ากินขนาด ครับเราจะชิมดู ติดมันหนังมันหมูนี่เป็นมันคอนะครับ จิ้มกับ น้ำจิ้ม จิ้มสูตรเฉพาะเลยนะครับ อืมหอมมากๆเครื่องมัก ที่เขาใส่ทำเมื่อกี้
ครับ
อืมยอดอ่ะคุณเอกชิมหน่อย
ครับผมครับ
ชีวิตคนบ้านนอกนะครับก็ขออนุญาตนำเสนอ อาหารแบบกลางๆพ้องนะครับ เอากุ๊กเอกมาทำให้ดูเนาะ ทำกับข้าวเหนือ ขอเสริมให้หน่อย <laughs> กับข้าวไทยๆ อืมน้องนี้จิ้มกับเจ้า ฮะจิ้มหน่อย อืม โอ้สุดยอดเลย โอ้ตรงนี้กินตา <laughs> เพิ่งกินปลามากิน <laughs> กินปลา
กลับมาเข้ากันดีอ่ะ
เออเนาะ ขนาดตายังเข้านะครับ ครับผมวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะได้เอาสูตรของกุ๊กเอกนะครับ ทำแป๊ะซะขาวนะครับได้ปลานิลทำนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณกุ๊กเอก น้องนีนะครับ ที่แนะนำสูตรดีๆให้ดูนะครับ คงมาว่ากันนะครับแฟนครับ เขาก็มีเสริมพองนะครับอาหารแบบกลางๆ แต่ว่าตีบ่เคยเห็นนะครับก็มาทำให้ดู ไปได้พองครับชอบบ่ครับ ชอบผมกดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามผมกับชีวิตคนบ้านนอกกับชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับขอบคุณครับ